สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ben Ben ค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงจีน 12 นักษัตร ปี 2564 ปีระกา คำทำนายดวงชะตาตลอดทั้งปี พร้อมวิธีเสริมดวงสำหรับคนเกิดปีระกา เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดปีระกา เดือนมกราคม การงานจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับมอบหมายให้มีโอกาสได้ทำงานสำคัญสำคัญนะคะ ปัญหาอุปสรรคในหน้าที่การงานจะค่อยๆหมดไปนะคะ มีความลื่นคล่องตัวดีนะคะ ในช่วงนี้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ไปตามที่คุณตั้งใจและหวังไว้นะคะ แต่ก็อย่าประมาทนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ ขอให้รอบคอบนะคะ ต่อไปค่ะมาดูด้านการเงินค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงจังหวะที่ดวงดีนะคะ คุณจะได้เงินมีโชคลาภนะคะ โชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงโชคนะคะ ธุรกิจการลงทุนจะได้ผลกำไรดี และมีช่องทางของผลประโยชน์รายได้นะคะ หุ้นส่วนสัญญาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ยังไงก็ขอให้ประหยัดนะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ต่อไปค่ะมาดูด้านความรักค่ะ อยู่ในช่วงที่สมหวังนะคะ มีความสุขในชีวิตครอบครัว ความเป็นอยู่ในครอบครัวจะดีขึ้นนะคะ ได้รับการอบอุ่น ดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะคะ หากมีปัญหาจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่ยังไงก็พาคู่ครองคนรัก หรือคนในครอบครัวนะคะ ไปทำบุญนะคะ ต่อไป มาดูด้านสุขภาพค่ะ ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ ให้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเจ็บป่วยในช่วงนี้เลยนะคะ ดวงดีนะคะ ทั้งการงานการเงินและความรักเลยนะคะ ถือว่าปีระกา เดือนมกราคมเนี่ยเราถือว่าเป็นปีที่เฮงๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูวิธีแก้ดวงหรือเสริมดวงนะคะ ให้คุณไปบริจาคเงินเกี่ยวกับกองทุนนะคะ การศึกษาให้กับเด็กผู้ยากไร้นะคะ หรือหนังสือตำราเรียน หนังสือสวดมนต์นะคะ ให้บริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ให้ไปทำบุญนะคะ พาครอบครัวไปทำบุญ จากสิ่งที่ดีก็ดียิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะในส่วนของปีระกาเดือนมกราคมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทั้งปีนะคะ สวัสดีค่ะ